โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่กันในครัวเนาะนะครับ พอดีใครที่รอช่วงพากินเนี่ย ก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยเนาะ ช่วงนี้อาจจะ <coughs> ไม่ได้ลงหน่อยนะ ช่วงนี้นะครับ ก็เลยเอาช่วงนี้มาทดแทนแล้วกัน <laughs> นะครับ ช่วงนี้ผมตั้งชื่อช่วงว่าอะไรดี ทำอาหารก็แล้วกันเนาะนะครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อช่วงอะไรนะครับ ก็ ซึ่งคลิปเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับสอนทำอาหารนะ ซึ่งผมก็จะพามาดูว่าชีวิตประจำวันของผมเนี่ย แต่ละมื้อเนี่ยผมกินอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเมนูที่ผมจะมาทำเนี่ยคือเป็นนี่ฮะ ผมเตรียมไข่มาละ ก็วันนี้ผมจะมาทอด ไข่ดาวนะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมล้างกระทะละ เดี๋ยว <coughs> เปิดแก๊สเลย โอ้แก๊สมันเบานี่หว่าอันนี้ โอ้หัวไม่ค่อยดี ก็ต้องมาใช้ฝั่งนี้ละ โอเค ซึ่งวันนี้ ตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยง 41นะพอดีผมเพิ่งได้กินข้าวนะฮะ ข้าวเช้าไม่ได้กิน ซึ่งมื้อนี้ผมจะกินไข่ดาวนะฮะ ผมจะกิน2ฟอง โอเค เดี๋ยวรอกระทะแห้งนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าที่บ้านผมเนี่ยไม่มีอะไรกินเนี่ย ผมก็จะทอดไข่นี่แหละนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวรอกระทะแห้งนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำมัน โอเค มืออาจจะไม่ค่อยว่างเลยเนาะ เพราะว่ามือนึงผมต้องถือมือถือไง แล้วก็อีกมือนึงต้อง ทำอาหารเนาะ นะฮะ โอเค พอละ หลังจากนั้นก็ เอาน้ำมันเนี่ยเอียงกระทะนะฮะ เพื่อให้น้ำมันมันเคลือบกระทะนะฮะ รอบๆกระทะ โอเค เดี๋ยวอะไรมันอยู่ในกระทะเนี่ย โอเค เขี่ยออกไป ปกติเนี่ยมื้อนึงเนี่ยผมก็กินไม่เหมือนกันนะ มื้อนึงเนี่ยถ้าสมมุติแบบวันนึงเนี่ย ถ้าสมมุติวันนึงเนี่ยผมกินไข่หมดทั้ง3มื้อเลยเนี่ย ผมก็จะกิน ส่วนใหญ่จะกินไข่ดาวเป็นหลักนะฮะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบกินไข่ดาวมาก เพราะว่าเป็นเมนูที่ ทำง่ายนะฮะ เป็นเมนูทำง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนนะฮะ <coughs> ตอนนี้ควันเริ่มขึ้นละ เดี๋ยวผมต้องวางโทรศัพท์ก่อนเนาะ เพราะว่าผมตอกไข่มือเดียวไม่เป็น <laughs> นะครับ ก็เลยต้องวางโทรศัพท์ก่อน โอเค น้ำมันร้อนละ ผมวางโทรศัพท์นิดนึง โอเคผมตอกไข่ใส่แล้วนะ แล้วก็ ผมก็จะเอาน้ำมันราดบนไข่อะฮะ ราดบนไข่ดาว ปกตินี่ผมจะชอบกินไข่ดาวแบบสุกนะฮะชอบกินแบบสุก น้ำมันจะกระเด็นหน่อย อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ผม กินบ่อยมากเลยเมนูนี้ ถามว่าไข่ดาวผมไข่เจียวเนี่ยถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะผมชอบไข่ดาวมากกว่า ถามว่าเมนูรองลงมาจากไข่ดาวเนี่ยผมกินอะไรผมกินไข่เจียวนะกินไข่เจียว รองลงมาอีกทีคือข้าวผัดไข่นะฮะ โอเคเสร็จแล้ว1ฟอง โอเคเดี๋ยวต่ออีกฟองนะฮะ โอเคต่อใส่แล้วนะฮะ <coughs> มือโอ้ยนิ้วบัง มือเนี้ยผมจะกิน2ฟองนะฮะ โอเค ถือว่าสุกไวนะ ต้องสะเด็ดน้ำมันหน่อย โอเคเสร็จแล้วนะฮะกับ <coughs> ปิดแก๊สนะฮะ เสร็จไปแล้วนะครับกับเมนู ไข่ดาวนะก็ถือว่าเป็นเมนูที่ผมว่า ทำง่ายอยู่แล้วเนาะนะครับเป็นเมนูเบสิกเลยนะครับก็ถือว่า เมนูเนี้ย ผมจะกิน บ่อยมากนะเพราะว่าถ้าสมมติบ้านผมเนี่ยไม่มีพวกเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะกิน ไข่เป็นหลักอยู่ละบ้านผมเนี่ยแต่อย่างที่ผมพูดเนี่ยคือ เมนูไข่เนี่ยที่ผมกินบ่อยเลยเนี่ยก็คือเป็นไข่ดาวเนี่ยแหละ ซึ่งมื้อนึงเนี่ย ผมกินจำนวนฟองไม่เหมือนกันนะบางถ้าสมมติผมหิวจริงๆเนี่ย ผมก็จะกิน3ฟองซึ่งผมเคยกินมากสุดเนี่ย มื้อนึงวันนั้นอะผมกิน4ฟอง เพราะว่าวันนั้นอ่ะโหผมหิวมาก <laughs> หิวจริงๆหรือถ้าวันไหนแบบไม่ได้หิวอะไรมากก็กิน3ฟองเอ้ย2ดิ2นะครับ หรือบางครั้งผมก็กิน3ฟองก็มีนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับใครที่เคยกินไข่ดาวเนี่ยก็ มาแชร์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับว่า ปกติเนี่ยมื้อหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆกินกี่ฟองสำหรับผมเนี่ย หลักๆผมกิน2ฟองนะเพราะว่า2ฟองเนี่ยมัน กำลังพอดีท้องอ่ะนะครับก็ถามว่าอิ่มไหมมันก็อิ่มนิดนึงนะแต่ก็พอรองท้องได้อยู่แต่ถ้าจะเอาให้อิ่มเลยเนี่ยผมก็จะกินประมาณ3ฟองนะแต่ผมก็จะพยายามไม่กินเยอะเนาะเพราะว่า เดี๋ยวไข่มันหมดเร็วไงก็ถ้าให้กินได้ก็ผมจะกินประมาณ2ฟองพอนะครับประมาณนี้เนาะโอเคก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับ ชมคลิปในวันนี้เนาะก็ถือว่าเอามาลงชดเชยแทนช่วงพากินไปก่อนละกันเนาะนะครับช่วงนี้อาจจะ ไม่ได้ทำยาวนะก็จะกลับมาทำวันไหนก็เดี๋ยวรอติดตาม ก็แล้วกันเนาะนะครับโอเคในคลิปหน้าผมจะไปทำเมนูอะไรนั้นนะฮะซึ่งอาจจะยังอยู่ในเมนูไข่นะแต่จะเป็นเมนูอะไรนั้นก็รอติดตามชมกันแล้วกันเนาะนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับก็อย่าลืมฝาก กดไลค์นะครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะก่อนไปนะฮะเดี๋ยวให้ดูเครื่องปรุงที่จริงห้องครัวเนี้ย เป็นห้องครัวยายผม <laughs> นะเพราะว่าผมมากินข้าวบ้านยายเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยจะไม่มีห้องครัวปกติเนี่ยเวลาผมมาทานข้าวเนี่ยกินข้าวเนี่ยผมก็จะมา ทำบ้านยายนี่แหละนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องปรุงนี่น้ำมันนะน้ำปลาโหหลายอย่าง <laughs> ประมาณนี้เนาะซึ่งปกติเนี่ย ผมก็จะทอดไข่เป็นหลักแต่ถามว่าถ้า ครั้งไหนที่มีหมูเนี่ยผมก็ทอดหมูกินนะครับทอดหมูแบบหั่นหมูหมักหมูก่อนแล้วก็ทอดอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็ในคลิปหน้าผมจะไปทำเมนูอะไรนั้นนะครับก็ติดตามชมในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย